สวัสดีครับสวนเกษตรดอกหญ้าขาวนะครับ วันนี้ก็พามาดูสภาพสวนเนาะเนื่องจากว่าเมื่อคืน ฝนตกหนักครับแล้วก็ลมค่อนข้าง แรงใช้ได้เนาะวันนี้ก็จะมาเช็ค ความเสียหายสักหน่อยเนาะว่าต้นไม้ของเรา เป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้ก็เพิ่งจะมาถึงนี่ตัวบ้าน เละเทะเหมือนกันนะครับถุงปุ๋ยกระจัดกระจาย อันนี้ ล้มระเนระนาดนะครับ ซากไฟโซลาร์เซลล์ด้านบน <laughs> ลมแรงมากนะครับ อันนู้นยังอยู่ดีแต่ว่า อันนี้กระจัดกระจายข้างในไม่ ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับนอกจากน้ำขัง น้ำมันเข้ามาก็เปียกไม้กวาดบ้างอะไรบ้าง ดู <laughs> น้ำบ่อเต็มเลย เนาะฝนตก ไม่ได้สูบบาดาลใส่เลยนะครับ เต็มปริมเลย เดี๋ยวไปดู ใน สวนกันนิดนึง ตอนนี้ที่อัดวิดีโอนี่ตอนเจ็ดโมงนะครับเจ็ดโมงตรง อันนี้ก็เป็นแผงโซลาร์เซลล์ที่ใช้ กับปั๊มน้ำเนาะตั้งอาจจะเกะกะเกะกะไปก่อน โอ้ยเละเลยนะครับดินเละเทะเลย คลอง คลองนี่มีแต่ไข่อึ่งไข่คางคกเต็มไปหมดเลยนะครับเขามาวางไข่ ก็ ไม่มีปัญหาเนาะเขามาวางไข่ก็เป็นระบบนิเวศนะครับ อึ๊บ ดูกิ่งมะขามป้อมนะครับ สดชื่นเลยเนาะได้น้ำ เดินเข้าไปใน ไร่อึบ โอ้ไก่วิ่งอยู่นู่นครับ อาจจะสวนแสงนิดนึงเนาะมองไม่ค่อยชัด นะครับ นี่ก็เพิ่งจะตัดหญ้าไป ก็แล้งมานานนะครับไม่ไม่เจอฝนมาหลายเดือนก็ นานๆเจอฝนทีก็ถือว่าชุ่มฉ่ำนอนต้นไม้ก็ดูมีชีวิตชีวาขึ้นนะครับนี่ ผักหวาน ผักหวานป่า ไซส์นี้เก็บยอดได้นะครับเก็บยอดได้ ราคาขายในตลาดตอนนี้ก็ ตั้งแต่หนึ่งร้อยถึงสองร้อยบาทนะครับ แล้วแต่พื้นที่เนาะแล้วแต่ตลาด นะครับ ในสวนนี้รู้สึกจะไม่ค่อยเสียหายเนาะเนื่องจากว่า ต้นไม้มันเยอะมีแนวบังลม เดี๋ยวเดินดูเรื่อยๆนะครับ อึ๊บ นี่ต้นพริกนะครับ มีต้นสะเดา ในนี้นะครับ พื้นที่ประมาณสองไร่นะ สำหรับ สำหรับตรงนี้นะครับ ตรงที่เราปลูกมะขามป้อมเนี่ย ก็ได้มะขามป้อมสองไร่นะครับ แล้วก็ ปลูก พริกแซม แต่พริกนี่จะมีกระจายกระจายกันเนาะ ไว้กินนะครับ เป็นพริกกะเหรี่ยงทั้งหมด แล้วก็มีผักหวาน ประมาณสองไร่ ได้ผักหวานสองไร่ มะขามป้อมสองไร่นะครับ ได้ใช้พื้นที่สองไร่ นี่ก็จะมีต้นสะเดาขึ้นเอง พวกนี้ผมเลี้ยงนะครับ แต่ต้นนี้ตัดได้ละ เดี๋ยวจะตัดไปทำเสานะครับ ทำเสาเอาไปทำเล้าไก่เนาะ หน้าก็กำลังดีนะครับ หน้าสีก็สบายๆละ นี่เป็นต้นกระท่อมปลูกแซมไว้ ก็ชุ่มฉ่ำนะครับ ชุ่มฉ่ำ โอ้ต้นกล้วย ต้นกล้วยล้มตรงกอนู้นนะครับ เครือมันน่าจะหนัก เวลาฝนตกแบบนี้นะครับ อากาศดี คนที่ทำ ทำไร่ทำสวนทำนาเนี่ยชอบนะครับ เวลาฝนตกใหม่ๆ รู้สึกว่ามัน พื้นที่มันน่าปลูกต้นไม้ นี่ยอดมา อ่า อะไรนะ ผักหวานป่า เดี๋ยวต้องบุกเข้าไปนิดนึง นี่ครับ ปลูกไว้เยอะนะครับ ผักหวานป่า แต่ว่า อ่า ตรงไหนดินดีเขาจะโตไวแบบนี้ครับ ตรงไหนดินไม่ดีก็จะโตช้าแบบต้นนี้ ปลูกได้พร้อมกันนะครับ ปลูกวันเดียวกันนะครับเนี่ย ไอ้พวกโตไวๆนี่ดินดีหน่อย ได้น้ำได้ดินก็ได้ปุ๋ย ปุ๋ยนี่เราใช้เป็นขี้วัวนะครับ ใส่ขี้วัว เดี๋ยวปีหน้านะครับ ชุดพวกนี้ปีหน้าก็เก็บยอดได้ เจ้า ผักหวานป่าเนี่ยนะครับ ถ้าเรา ดูแลรดน้ำใส่ปุ๋ย ออกทั้งปีนะครับ ยอดเขาออกทั้งปี ก็เป็นพืชที่น่าสนใจนะครับ ปลูกครั้งเดียวก็เก็บ เก็บได้ตลอดชีวิตเรานะครับ เขามีอายุยืนยาวแล้วเขาเป็นไม้ยืนต้นนะครับ แต่เราก็จะแต่งทรงพุ่มให้มันไม่ ไม่สูงมากนะครับ อาจจะสูงเท่าต้นนั้นนะครับ คู่นั้น ก็พอ นะให้เขาไปแตกข้างนะครับ แตกกิ่งออกข้างๆเพื่อจะได้ยอดเยอะๆ แต่ว่าคงไม่ให้สูงมากเนื่องจากว่ามันจะเก็บลำบาก เว้นแต่ว่า ต้นไหนเป็นตัวเมีย เราก็จะปล่อยให้เขาต้นใหญ่ ต้นใหญ่แบบต้นมะขามป้อมนี่เลยนะครับ เขาใหญ่ได้นะครับ ใหญ่ได้มากกว่านี้อีก ผมเคยเห็นต้นใหญ่ที่สุดก็ ใหญ่ครับ หน้า เขาเรียกอะไร เส้นรอบวง ประมาณยี่สิบนิ้วเคยเห็นมาแล้วนะครับ ต้นใหญ่มาก นี่ครับ ต้นนี้เดี๋ยวเป็นตัวผู้นะครับ เดี๋ยวเราจะต้อง อ่า ตัดยอดและให้เขามาแตกข้างๆแทน แต่อันนี้เดี๋ยวเรารอให้เขาลำต้นเขาแข็งแรงกว่านี้อีกสักนิดนึง นี่ครับ มีเยอะนะ สังเกตไอ้ที่ครอบๆไว้เนี่ยครับ เราก็ปลูกเนาะ แต่ว่าบางอันมันตาย ตายก็ตายไปครับ ไม่มีปัญหา เดี๋ยวเราก็ปลูกใหม่ เราขยันปลูกอยู่ละ นี่ครับ เยอะ เดี๋ยวถ้าต้นไหนเป็นตัวเมียเราก็เก็บไว้ ไว้เอาลูก ที่เราปลูกนี่เราเพาะจากเมล็ดนะครับ เดี๋ยวพอเขา เขามีลูกพอลูกสุกเราก็ อ่า เอามาเพาะเมล็ดนะครับ แล้วก็ปลูกกวนอยู่นี่แหละ เพราะว่าปีหนึ่งปลูกประมาณห้าร้อยต้นครับ แต่ว่ามันจะรอดประมาณไม่มาก ประมาณร้อยหนึ่ง <laughs> เนาะ ประมาณหนึ่ง หนึ่งในห้า เผลอๆไม่ถึงด้วย แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับ เรามีปัญญาปลูกทุกปี ปลูกจนกว่ามันจะไม่มีที่ปลูกแล้วครับ เพราะว่า อ่า ไอ้พวกเจ้าเมล็ดพันธุ์หรือว่าลูกที่สุกๆนี่เราก็เอาจากในสวนนี่แหละนะครับ เรามีต้นพันธุ์อยู่หลักๆสองต้นนะครับ แต่ไม่ได้อยู่ที่นี่ เป็นของญาติๆกันก็ขอกันมา ปีนี้ก็สองต้นนี้ให้ผลผลิตประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เมล็ดนะครับ ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เมล็ด ผมก็ใส่มาเพาะถุงดำเนี่ย อ่า ถุงหนึ่งก็สามเมล็ดนะครับ ปีนี้ได้ห้าร้อยกว่าๆ แต่ว่าคงพอละ เพราะว่าห้าร้อยถุงนี่ก็ปลูกเหนื่อยนะ <laughs> ปลูกเหนื่อย ไม่ค่อยมีเวลาด้วย นี่ครับ ดูต้นนี้ต้นใหญ่ ส่วนไอ้ต้นนี้ปลูกพร้อมกันนะครับเนี่ย นี่ อยู่คู่กันปลูกพร้อมกันเลยนะครับ อันนี้ก็ปลูกพร้อมเขา สามไซส์นะปลูกพร้อมกันเลยนะครับ แต่โตไม่พร้อมกัน อึ๊บ เดินไปดูต่อ ฝั่งนี้ก็ปลูกนะครับ แต่ไม่ค่อยรอดเนาะ จะมีรอดบ้างไม่เยอะ นี่อย่างต้นนี้รอด ต้นนี้รอดนะครับ แต่ข้างๆกันนี่ไม่รอด เนี่ย มันจะเป็นถุงดำ เห็นถุงดำไหมเอ่ย อึ๊บ เนี่ยไม่รอดนะครับ ส่วนต้นนู้นรอด อึ๊บ มองเห็นไหม อ่า อันนั้นนะครับ รอด เดี๋ยวไปดูบรรยากาศ อ่า ชายบ่อสักนิดนึงเนาะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป นะครับ ระวังเดินก็ ดินชุ่มชื้นนะครับ ชุ่มชื้นแบบนี้ก็ ก็ดีนะครับ แต่ผลเสียที่ตามมาคือ หญ้ามันจะรกดูครับเนี่ย เมื่อสามวันที่แล้วนะครับ มีฝนหนักมาทีหนึ่ง แต่ว่าลมไม่แรงเท่าไหร่ ไม่ได้เข้ามาดู พอ มาวันนี้นะครับ สามสี่วันดูหญ้า เดินผ่านต้นนี้ครับดูนี่ ต้นตัวเมียออกดอกนะครับ ออกดอก เนี่ยดอกพวกนี้มันจะเป็นลูกนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเมีย เดี๋ยวเราจะปล่อยให้มันใหญ่ ให้เขาใหญ่ แล้วพอให้ ให้ลูกเราก็ เก็บลูกมาทำพันธุ์ นะ มาเพาะต่อ จริงๆก็มีขายนะครับ ไอ้เมล็ดผักหวานป่าที่เขา เขาเก็บเนี่ย โลนึงถ้าจำไม่ผิดน่าจะ ห้าสิบถึงแปดสิบบาทอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ ประมาณห้าสิบถึงแปดสิบบาท แล้วแต่ แล้วแต่เจ้า นี่นะครับ บ่อน้ำ เต็มปริบ ต้น ต้นนี้เป็นต้นสะเดามันทวาย เอามาปลูกไว้ เพิ่งจะปลูกได้ เมื่อเดือน เดือนประมาณเดือนกุมภา กุมภามีนานะครับ ประมาณนี้ เดือนกว่าๆยังไม่ทันโต นี่โซนนี้ผมปลูกไม้ป่าไว้นะครับ มีพยุง มี มะค่า มีประดู่ ตรงนี้เดี๋ยวจะเอาผักหวานป่ามาลงอีก นะครับ จริงๆเคยปลูกแล้วแต่ว่าไม่ได้มีน้ำรดมันมันตาย นะครับ ผักหวานป่าต้นนั้น นี่ อันนี้เก็บยอดไปล่าสุดถุงใหญ่เลยครับ ประมาณสักสามขีดได้ต้นหนึ่ง ต้นนี้นะครับ ต้นนี้ สภาพ น่าอยู่นะครับ เดี๋ยวทำดีๆก็น่าอยู่ ดูแลหญ้า ดูแลวัชพืช ให้เป็นระบบระเบียบนิดนึง อันนี้ก็เป็นต้น ไผ่รวก อ่า ผมไม่มั่นใจว่า มัน <laughs> ยี่ห้ออะไร นะครับ ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไร เนื่องจากว่า มีพี่ชายที่ อ่า อยู่ทางเหนือครับ เขาอยู่จังหวัดแพร่ เขาขุดมาฝาก เขาบอกว่า หน่อเป็นหน่อเล็กๆหวานๆนะ อยู่ในดิน ต้มห้านาทีกินได้เลยนะครับ เขาเอามาฝากแต่ยังไม่เคยกินนะ ผมยังไม่เคยกิน เนื่องจากว่ามันยังเพิ่งจะปลูก อันนี้เป็น ซางหม่นนะครับ ดูลำ ตรงสวยนะ แล้วก็แขนงน้อย ไผ่นี้สวยนะ เก็บไว้ใช้ลำมีประโยชน์นะครับ ที่เขาเอาไปทำพวก บันไดเนาะ ทำบันได อันนี้เป็นไผ่กินหน่อนะครับ ผมไม่มั่นใจ ไม่รู้เป็นไผ่กิมซุง น่าจะเป็นไผ่กิมซุงหรือเปล่า อันนี้น้าให้มานะครับ ผมก็มาปลูกปลูกทิ้งไว้ปีหนึ่ง อันนี้ประมาณปีหนึ่ง คือดินชายบ่อเนี่ยเวลาปลูกอะไรมันจะไม่ค่อยงาม เนื่องจากว่า มันเป็นดินดานนะครับ ที่ขุดจากก้นบ่อเอามา เอามาไว้ชายบ่อคันบ่อ ดินคุณภาพไม่ค่อยดีนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวมันก็ดี เราก็ ปรุงดินตามธรรมชาติเป็นปีๆไปนะครับ อันนี้ก็มะม่วงแก้วขมิ้น <coughs> นี่ครับริมคลอง เราก็มีต้นไม้ อันนี้เป็นขนุนนะครับต้นนี้ ต้นนี้เป็นพยอมนะครับ เป็นไม้ป่า <coughs> ต้นพยอม ต้นนี้น่าจะไม่ตายแล้วแหละ รอดแล้วนะครับ ก็มีน้ำจากคลองไส้ไก่ดูแล อันนี้ก็พยอมเหมือนกัน พยอมผมปลูกไว้ห้าต้น แต่รอดแค่สองต้น ก็ไม่เป็นไรนะครับ <coughs> นี่ก็เป็นสังหมด ต้นนี้สะเดามันนะครับ สะเดามัน พอดีพ่อแม่ <coughs> แล้วก็ย่านะครับ คนแก่ๆที่บ้าน ชอบกินก็เอามาปลูกหลายต้นอยู่ครับ สะเดามัน มีกระจายอยู่ทั่ว อันนี้ก็เป็นซังหม่น แต่ยังไม่โต สังเกตลำเขานี่ครับ สวยมาก เอาไปทำไม้นั่งร้าน ไปทำบันได ทำ อะไรที่มันต้องใช้ไม้สวยๆเนี่ยได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูปลาซะหน่อย ปกติเวลาฝนตกเนี่ยปลามันจะออก เพราะว่าบ่อผมเนี่ยมันไม่ได้ไม่ได้ใส่ตาข่ายกันไว้นะครับ พวกปลาหมอปลาดุกปลาช่อนเนี่ยจะออก แต่ก็ไม่เป็นไรครับไปก็ไปตามธรรมชาติ เพราะว่าเราก็ เวลามันมามันก็มาตามธรรมชาติเหมือนกัน แต่ปลาชุดนี้ไม่ไปครับ เป็นพวกปลานิลปลาทับทิม ปลาตะเพียน พวกนี้เขาจะอยู่นี่แหละ ก็ถือว่าอุดมสมบูรณ์นะครับ สวนผมเนี่ย ค่อนข้างสมบูรณ์คงที่แล้ว เนื่องจากว่าหลายปีแล้วครับผม ทำมาตั้งแต่ หกปีแล้วปีนี้ปีปีหกหกนะหกปีแล้ว เราทำลงมือตั้งแต่ปลายปลายกันยาปีห้าเก้านะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็คงจะเอาไว้แค่นี้แหละครับ พอดีเดินมาเช็คเนาะ ก็ถ่ายคลิปมา แบ่งปันกันนะครับ เป็นบรรยากาศเนาะ ที่สวนใครเป็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ยินดีเลยเนาะ ถือว่าแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ เราเป็นชุมชนเดียวกัน <coughs> ก็เดี๋ยวคงเอาไว้แค่นี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ